อ้าย วันนี้ยังขายเต็มวันป้าพิน เอารถไปซ่อมน่ะ รถรั่ว เสี้ยงนักเสี้ยงน้อยบ่เนี่ย แย่แล้ว เออ ป้าพิน ตะคืนน้องละฝันว่า จักกามันว่ายน้ำหาน้องไง ป้าพินว่า ถ้าตี๋เป๋นเลขหวยนี่ มันจะเป๋นเลขหยังจ๊ะ
ตี๋เป๋นเลขหวยนะ จักกาก็คือกิ้งก่า กิ้งก่าเนี่ยมันได้ทองนะ แล้วบ่าเดี่ยวนี้ทองบาทนึ่งก็ 29,000 แล้วก็เป๋น 29 แล้วก็น้ำนั้นเป๋น 5
น้ำเนี่ยมันเป๋น 5 น้ำบ่ใจ้ 1 กะ
ก็แม่น้ำตังห้า มึงไปมาเถียงนะ
เอ๊ะ แล้วมันจะออกใต้ก่อนะ
295
แล้วมันจะออกใต้ก่อ
ก็ใผจะไปฮู้ไปนะ
โอ้ย เปิงจะได้